รับพลังของมหารุน
ตรงนี้นะครับ
โอ้ ลึกเลย ปั้ง
ปัง ปึ๋ง เนี่ย
โอ้
อันเนี้ยบัฟมาจริงครับ
บัฟมาแล้วบัฟมาแล้ว
ขึ้นแบบนี้นะ คราวนี้แล้ว สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel นะครับก่อนรับชมคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และกดไลค์เป็นกำลังใจพี่นูปและพี่ส้มจุกด้วยครับ
สวัสดีครับพี่นูป
วันนี้ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม
ครับ
Elden Ring กันอีกแล้วนะซึ่งมันเป็นเกมที่โอ้โหบอกเลยว่าเรา เล่นแล้วมันติดอะ
ติดครับ
เลิกไม่ได้เลย
โอ้โห
ก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆเลย
ไม่หลับไม่หลับไม่นอนเลย หาข้อมูลกันทำไปให้น้องๆดูกันด้วยให้คุณผู้ชมดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอ
ต้องทำไปเรื่อยๆ ก็ลองดูนะวันนี้เราจะมา หาของอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเปิดใช้งานนั่นเองซึ่งหลายๆคนดูคลิปพี่นุ้พี่ส้มจุกเฮ้ยพี่นุ้พี่ส้มจุกตีบอสมากี่ตายแล้วนี่นะครับเราก็มาต่อจากตรงนี้เลยเราอยู่ที่จุด เขาเรียกจุดพรตำแหน่งที่เราฆ่ามากี่ตายนะ แต่คราวนี้เนี่ยพอหลังจากฆ่ามากิจปุ๊บมันก็จะต้องไปตีนู่นนี่นั่นในสตอมวิวไปก่อนนะซึ่ง เดี๋ยววันนี้ เราฆ่ามากิตตายแล้วเราต้องไปฆ่าร้อยกิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่จริงๆจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันต้องไปที่ค่าร้อยกิ่งเพื่อจบเรียกว่า quest ของสตอมวิล
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าร้อยกิ่งได้ไหมเราจะไปเปิดมหารูนก่อนสามารถทำได้นะอ่ะไปกันเลยครับเราจะว้าไปที่ตำแหน่งห้องข้างแท่นยกครับ
นี่นะครับ
ตรงนี้ ใช่แล้วครับ
นี่นะครับห้างยก
ใช่ครับ ปึ๊บ
ไปเลยครับ
ไปเลย ก็ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วเฮ้ยอยาก อย่างนี้บ้างก็วิ่งไปเลยนะครับ
นี่ทางนี้นะครับ
เดี๋ยวนะจริงๆอ่ะไปตรงนี้ก็ได้นะพี่ต้องจุกเห็นข้างหน้าสุดเลยไหม มองเมื่อกี้ถูกแล้วครับ เราต้องวิ่งลงไปข้างล่างเลยนะระวังซึ่งตรงนี้มันจะผ่านอะไรเยอะมากแล้วเราวิ่งไปทางซ้ายครับ ไปให้สุดกำแพงก่อนแล้วออกซ้ายมันจะไปได้นะ เราต้องผ่านหมาต้องผ่าน
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้จะไผ่อ้วนด้วย
อะไรพอสมควรเลย ใช่วิ่งยาวๆครับวิ่งกระโดดยาวๆเลยแล้วออกไปทางซ้ายให้ได้นะครับ ไปยาวเลย ไปเลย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 เห็นไหมทางซ้ายมันมีทางให้ไปเห็นไหมครับ อ้ายไปได้ปะเนี่ยเฮ้ย โอเคถูกต้องครับแล้วก็เราวิ่งลงไปเลยครับ
วิ่งลง
วิ่งลงไปเลย
ทางนี้คือทางลงหน้าปราสาทไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับลงยาวๆเลยครับ ลงยาวๆเลยครับลงยาวๆเลยครับตามทางไปเรื่อยๆโอ้ย
โดนไปดอกหนึ่ง
เอ้ยเอ้
โอ้ยโดนอีกดอกหนึ่งโอ้ยมากันใหญ่เลย
ย โอ้ ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกินก่อน โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีก็ไม่ทันนะครับตีลังกาไว้ตีลังกาไว้
โหไม่ให้โอกาสกินเลยอ่ะ
อ่ะไปแล้วเข้าประตูครับเข้าประตู
โยกโยก โยก ไอเนี่ยเขา
เข้าประตูเข้าประตูแล้วชิดซ้ายทันทีชิดซ้ายทันทีครับชิดซ้ายทันทีแล้วก็โดดขึ้นแท่นไป
ก็เตือน
กระโดดขึ้นไปเลยครับ
แท่นนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับกระโดดขึ้นชั้นบนครับ layer บน
อ๋อขึ้น วอลเนี่ยนะโอเค
ครับแล้วเลาะซ้ายไปนะเลาะซ้ายนะอย่าออกกลางนะเพราะว่ามี monster ทางขวาตัวใหญ่ ก็พยายามเข้าประตูครับทางด้านขวา ประตูขวามือประตูขวามือ
ดึบดึบดึบ
ประตูแต่แสงแสงเข้า
โอเคโอเคใจเย็นๆวัยรุ่นเอาละเข้าละ
เข้าไปเลยแล้วตรงอย่างเดียวครับตรงเข้าไปตรงเข้าไป นี
ตื่นเต้น่โว้ยยังไงต่อครับ
ไปครับตรงอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคราวนี้เดี๋ยว
พรอ่ะพร
เจอพรที่เรายังไม่ได้เปิดครับ เห็นไหม
มีบลูทูธไหมเล็งก่อนมีบลูทูธไหมไม่มีไป
คราวนี้เราก็จะ ไม่ต้องตีใครนะคือจะบอกว่าตรงเนี้ยมันมีอาวุธอย่างดีด้วยนะมี Great Rune แบบอย่างใหญ่ Great Bow ไม่ใช่ Great Rune Great Bow เครื่องประดับครับ
เอา เฮ้ยสวยงามเลยครับเป็นลางๆนะ
เป็นป้องกันสายฟ้า โอเคตรงนี้ระวังนะวิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งอย่างเดียวเลยเดี๋ยวตามันจะมีไททันยักษ์
เอ๊ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตีเราเนี่ยระวัง3ตัวทั้งหมด
โอ้ ม้าใช้ได้ไหมม้า
มาไม่ได้ <laughs> เราอยู่ในเขตปราสาทใช้ไม่ได้ครับเกาตูดไปก่อนแล้วกัน
โอ้โหมันมาแล้ว นี่แน
ทางขวามีตัวหนึ่ง
่โอ้โหครึ่งหลอดพระเจ้า
จะถึงไหมเนี่ย <laughs> จะถึงไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้
ทัน
เนียนะ
ไม่ต้องไปสู้ครับไปเลยยาวๆ แล้วตรงปลายเลยเจออีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ใช้ธนู ซึ่งไอตัวใช้ธนูเนี่ยเดี๋ยวพี่ส้มจุกมาวันหลังนะใครเล่นสายยิงไกลนะมายิงตัวเนี้ย ฆ่าตัวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะ drop ธนูยักษ์มา มัน drop ธนูที่มันถืออยู่นั่นแหละซึ่งมันอันเบลเลอร์เลย
เก่งจริงมาดิยิงเท้าตัวเองมาดิยิงดิยิงดิ
เออ
ยิงดิเก่งจริงยิงดิ ยิงดิ ยิงวะจะยิงวะไปละไปละ
ไม่ยิงเหรอ เออเนี่ยไอ้มี warp เข้าไปเลย
ว้าบ
เราจะไปโผล่อีกที่หนึ่งก็คือปลายสะพานนั่นเองนะครับผม
ปลายสะพานของที่มันขาดเนี่ยแหละครับ
นี่เป็นในทะเลนะนี่แหละนี่แหละ ลองดูแผนที่สิ ใช่ไหมเห็นไหม
นี่ไงที่มันขาดไง3-4 ท่อนเนี่ย
เรามาถึงตรงนี้แล้ว เราจะขึ้นไปบนปราสาทเลยพี่ส้มจุกไม่ต้องกลัวอะไรนะเพราะว่าไม่มีศัตรูแล้วนะข้างบน
มีของให้เก็บเปล่า
ไม่มีครับมีแต่ไปเปิดมหารูนอย่างเดียว อ่ะกดเข้าไป ปึ๊บ
ป๊าบเฮ้ยหนักจังเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยหนักเว้ยเอ้ย
จริงๆนะถ้าเป็นของจริงไหนจะดันไม่ได้
นี่
<laughs> ใหญ่ขนาดนี้
หนัก ไดนาไมต์
เออ
ต้องใช้ไดนาไมต์อย่างเดียวตกไปตายไหมเนี่ย
เออ ตกตายแน่นอน
อยากลองเลย
<laughs> ลองดีลองดี ไปเดี๋ยวเราก็เหยียบแท่นนี้ขึ้นไป
ข้างหน้ามีอะไรเปล่าเนี่ยดูดิ เนี่ย เดี๋ยวเขาอ่านก่อนผมอยากให้อ่านด้วยเนี่ยดูดิอะไรเนี่ย
เฮ้ย เออ
จากนี้ไปจะมีจอมมุสาแสดงว่ามีของนะ
จริงเหรอ
ใช่เขามุสอคือมันจะแบบว่ามีตัวที่มันนอนหัวปักอยู่แล้วแบบว่า หยิบของได้อะขาวๆอ่ะ
อ๋อ
คุ้นๆอยู่นะเดี๋ยวนะข้างบนมีป่ะเนี่ย
แต่บางทีมันก็โดนโกหกนะไอ้คนที่เขียนนั่นแหละมุสา
ใช่ เออว่ะ โดนมาแล้ว
เออเพราะว่าใครไปเขียนก็ได้
ชี้บอกเป็นทางลับชี้ไปทางไหนก็ไม่รู้ลับเหลือเกิน
อ่ะ
ไปแล้วครับ
ปึ๊บ สูงมากนะครับตรงนี้
ตั้งแต่พี่นุพาไปเอาชุดเกราะมาดูดิหน้าพี่ส้มจุกเป็นอะไรเนี่ย
ราย เออมีกากเกลือนนะฮะต้องใช้ครีมโลชั่นทานิดนึง
อันนี้ไม่ใช่กากเกลือแล้วนะสงสัยน่าจะเน่าแล้ว
<laughs> ต้องใช้ฟอร์มาลีนครับ
<laughs> พอบริช่วยได้
เดี๋ยวนะเราไปข้างบนสุดเลยนะครับมันก็จะมีนิ้วนะ ใหญ่ๆ2อันซึ่งตรงกลางนิ้วเนี่ยมันจะมีให้เรา activate นะครับไปเลยออกไปเลยครับ
อ่านก่อนได้ไหมขออนุญาตหาง แหมรู้เรื่องจังเลย
หาง
อะไรหางวะไปนะ
ไปเลย
มีพรด้วยเอาพรก่อนแล้วกันนะครับ
มีพรมีพรใช้พรก่อน
ทำไมมีรอยเลือดนะครับ
ปึ้ง สงสัยคงกระโดดไปตายอะนะ
อาการรอยเลือดนี่ไม่ใช่นะสงสัยต้องมีแบบว่า
อ่ะลองดูดิ
มีคน
ลองดูดิว่าแตะรอยเลื่อนแล้วกระโดดลงไปตายแน่นอนนะ
เอ้ยขออนุญาตก่อน ไม่ใช่หรอกต้องมีคนมาเปล่าอ่ะลองดู
จริงเหรอ
ฮึบ
นี่ไง
โอ้
นั่นไง
<laughs> ใช่ เนี่ยมีคนไล่มาเห็นป่ะล่ะ
<laughs> อ๋อมีคนไล่มาอ๋อมันโดนบุกรุกเหรอ
ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรพิเศษด้วยนะครับอ่ะพี่นุ๊กต่อครับ
ครับ เมื่อกี้ที่พี่ส้มจุกนั่งพรน่ะมันไม่มีเมนูที่เป็นมหารูนใช่ไหม
ไม่มี
เราขึ้นไปเลยครับขึ้นบันไดไปข้างบน จะโดดเหรอ
อยากโดดบ้าง <laughs> แอบ
อ๋อถ้าโดดไปเรียบร้อยครับ
ดูเนี่ยมีทุกอันเลยเนี่ยอย่าถอดใจ
เออ
ทำไมเขาเรียกเราผู้มัวหมองอ่ะอยากเข้าใจ
เออทาลิสแมน
อ๋อ
ผู้มอง อ่า
เอ๊ะนิ้วนี่ไงนิ้วบอก
นั่นไงเห็นตรงกลางไหม
อ๋ออยู่ตรงกลางเป็นวงเนี่ยเหรอ
เออนี่แหละเราเปิดมหารูนตรงนี้ครับ ไปเลย
เดี๋ยวขอ สวยจังเลยถ่ายรูปไปก่อนได้ไหม
ได้ได้
<laughs> นะถ่ายรูปไปก่อนดีกว่านะครับขออนุญาต แชะ ไปต่อกดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
นี่ไง
อัง
เปล่ากดผิด
อ่า
ได้เวลาของนิ้ว
กดไวสำรวจ
รับพลังของมหารุน
ตรงนี้แหละครับ
มือเกย ดื
นี่ไงเกตรูน restore แล้วนะครับ
้
คราวนี้เราถามว่าอ่ะเราจะใช้ยังไงอ่ะก็คือเราต้องไปที่ พรครับ เพื่อติดตั้งมหารูนลงก่อน
ตรงพ รล่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เราจะไปที่พรก่อนนะเพื่อติดตั้งมหารูนลงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราถึงจะใช้โค้งของรูนได้
อ้าวพี่นุ๊บหลอกผมใช้ไปครั้งหนึ่งแสดงว่าพี่นุ๊บก็รู้อยู่แล้วดิ
คือจริง นะ อ้าว
โอ้เสียฟรีนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเราไปฆ่าบอสด้วยกันมันก็ได้ครับคนที่โดนเชิญมันได้อยู่แล้วนะ
คืน โยนคืนมาเลยไม่ยอมโยนคืนมาเลยไหนครับ
เห็นไหมเห็นไหม มหารูน
กดใช้เลยนะ
นั่นไง กดติดตั้งไปเลย
สามารถใส่มหารุนในพื้นที่พื้นคืนพลังอีกครั้งได้โอเคปิดก่อนนะครับ
อ่า ใส่เลยครับ
กด A ยืนยัน กดใช้ แต่ว่าใช้ปุ๊บมันหายไปเลยนะ
ปึ้ง มันก็ติดมันจะกลายเป็นเหมือนเครื่องประดับนั่นแหละ
ตกลงปึ้ง แล้วมันไปอยู่ตรงไหนครับ
คราวนี้มันก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยครับ
มันจะไปอยู่ในอุปกรณ์เราหรือเปล่า
ลองกลับมา ไม่อยู่
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ต้องจุกกลับมาที่หน้าแรกก่อน
หน้าแรกคือหน้านี้
หน้านี้เราวิ่งนิดนึงครับ ที่เมื่อก่อนเคยเห็นเป็นป้ายทางด้านซ้ายเห็นป่ะ เหมือนป้ายหลุมศพเนี่ยมันจะกลายเป็น
ใช่ใช่
วงกลม รูนแล้วนะ
อ๋อแทนที่มันเป็นป้ายที่มันเป็นสีขาวๆเป็นเหมือนหลุมศพอะนะ
เรากดอะไร ใช่ เรากดปุ่มปุ่ม A B อะไรเงี้ยที่มันโผล่เลือดโผล่อะไรมาดูอ่ะ แล้วลองวิ่งนิดนึงนะ
มันต้องวิ่งไปสักพักนึงก่อนมั้ง
อ๋อโอเค
มีตัวให้ตีไหมอยากลองแล้วอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งลงไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของมหารูนกันก่อนนะครับ
ตอนเนี้ย
อ่ะกลับไปที่พรนิดนึงพี่ต้องจุกกดที่เมนูคลังไอเทมก่อนนะ
อ้าวขอโทษไปแล้วไม่เป็นไรกดอันนี้ได้มั้ง อ่ะ
คลังไอเทมครับ
ไม่ได้ต้องออกก่อนอ่ะ
อ่า
โอเคครับทางไอเทม
ไปที่คลังไอเทม ปึ๊บ เฮ้ยไปที่อุปกรณ์ไปที่อุปกรณ์ ปึ๊บ ไปที่สถานะ ไปที่สถานะครับ โอเคเห็นไหมตรงกลางด้านล่างมีมหารูนติดอยู่
มีแล้วเห็นแล้ว
คราวนี้เราไปที่คลังไอเทม
เดี๋ยวบอกให้ไปใช้นั่นน่ะเหรอที่เคยใช้เมื่อกี้อ่ะ
ใช่เราเนี่ยแหละโค้งแห่งรูนนี่แหละ
เดี๋ยวนะสักครู่นะ
ลองกด ได้เลย
409 264 242
อันนี้คือค่าสถานะก่อนใช้
30 20 59โอเคโดยประมาณนะครับไม่ได้ถ่ายรูปหรอกดูด้วยสายตาไว้
โอเค
กดคลังกดใช้
อ่ะ ใช้ดู
ปั้ง
ปัง บึ๋ง เนี่ยอย่างเนี้ยอันเนี้ยบัฟมาจริงครับมันขึ้นแบบนี้นะ
โอ บัฟมาแล้วบัฟมาแล้ว
คราวนี้เราก็กดไปดูสถานะนะครับ เห็นไหมเอ่ย
โอ้โห อาวุธตีแรงขึ้นครับ แล้วก็ ความศรัทธาเพิ่มมา5
คือมันเพิ่มค่า stat เลยนะ
แล้ว
เห็นไหม
ถาวรไหม
อ๋ออันนี้ไม่รู้ <laughs> บอกตรงๆว่าไม่รู้
น่าจะคูลดาวไหม
ใช้ มันน่าจะ cooldown นะลองดูที่เกจเลือดมันจะมีติดอยู่นะ เห็นไหมมีบัฟติดอยู่ซึ่ง มันน่าจะตายแล้วหมดไปนะ คาดว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าเราไม่ตายก็น่าจะอยู่
ลองดิอยาก อุ้ย30,000เสียดายวะเนี่ยลองไหม
ลองสิ
เอาเพื่อนน้องๆเราเสียรูนะฮะ
โดนไปเลย
เดี๋ยว โดดไปเลยดีกว่า
เออ
อุทาหรณ์
บึ๋ง
ให้ชาวโลกรู้ไว้
เออ แหมถ้าโดดไปแล้วเจอทางลับมันจะดีมากนะ คราวนี้มาดู <laughs> สถานะกลับมาเหมือนเดิม ก็แสดงว่ามหารูนเนี่ยใช้ได้แล้วก็ พอตายก็หมดไปนะ
หมดไปครับกลับมาเหมือนเดิมครับ
อยู่ไหม หมดไป แสดงว่าเราอ่ะต้องไม่ตายลองเก็บรูนก่อนนะปึ๊บ สถานะก็น่าจะยัง ไม่กลับมานะครับต้องใช้อ่ะนะ
และที่สำคัญสังเกตดูไม่รู้ว่า
โอเค
ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนลองกลับไปดูย้อนหลังที่คลิปนะครับพอใช้มหารูนหน้าพี่ส้มจุกดำปีเลย
จริงดิ
แต่ไม่อยากจะใช้เพราะว่ามันใช้ไปแล้วไงเดี๋ยวเรากลับไปดูที่คลิปก็ได้ไม่เป็นไรแล้วเรามาดูกันอีกทีฝากน้องๆดูด้วยนะครับ
เฮ้ย โอเค อ๋อ โอ้โห โอเคก็
ช่างสังเกต
ใช่ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเปิดมหารูนยังไงก็ถ้ากดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นูปกับพี่ส้มจุกด้วยจะขอบคุณมากเลยแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับซึ่งพี่นูปกับพี่ส้มจุกก็จะทำเกมใหม่ๆมาให้เล่นกันเต็มไปหมด
แล้ว จะบอกเลยครับแล้วก็อยากได้อะไรหรือว่าอยากเฮ้ย
ครับผม
Elden Ring อยากรู้เรื่องตรงนี้อะไรพี่ส้มจุกกับพี่นุ๊กช่วยไปหาให้หน่อยได้ไหม คอมเมนต์มาครับ
ครับผม
คอมเมนต์มานะโอเควันนี้ก็ ลาไปเท่านี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ